สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูจ๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ ครูจ๋าจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในหน่วยฤดูร้อนกันค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ในหน่วยฤดูร้อนนะคะคุณครูจะพูดถึงสภาพอากาศในฤดูร้อนนะคะเด็กๆ ก็คือจะมีแสงแดดจ้านะคะ มีอุณหภูมิขึ้นสูงนะคะ แล้วก็มีอากาศที่ร้อนนะคะ ถึงร้อนมากนะคะ การแต่งกายในฤดูร้อนนะคะ เรานะคะจะเลือกใส่เสื้อผ้านะคะที่สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ อย่างเช่นเสื้อแขนกุดนะคะ เสื้อรูนะคะ เสื้อที่บางๆนะคะ กางเกงขาสั้นนะคะ หมวกนะคะ แล้วก็รองเท้าแตะนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถสังเกตได้จากรูปภาพเลยนะคะ ของใช้ในฤดูร้อนนะคะ 1นะคะจะเป็นพัดลมนะคะ 2จะเป็นพัดนะคะ สามารถพกพาได้นะคะ 3นะคะจะเป็นหมวกนะคะ 4นะคะจะเป็นแอร์นะคะ ถ้าที่บ้านเราไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมนะคะ เราสามารถไปนั่งเล่นตามร่มไม้ได้นะคะ ช่วงกลางวันนะคะ จะช่วยให้อากาศเย็นได้เหมือนกันค่ะ อาหารในฤดูร้อนนะคะ 1นะคะจะเป็นมังคุดค่ะ 2นะคะจะเป็นมะพร้าวหรือน้ำมะพร้าวเย็นๆชื่นใจนะคะ 3จะเป็นแตงโมนะคะ 4นะคะจะเป็นสับปะรดนะคะ 5จะเป็นมะม่วงนะคะ โรคที่พบบ่อยนะคะในฤดูร้อนนะคะ 1เลยนะคะจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้านะคะ 2นะคะโรคลมแดดนะคะ 3นะคะจะเป็นโรคอุจจาระร่วงนะคะ ประเพณีไทยในฤดูร้อนนะคะ ก็จะเป็นประเพณีสงกรานต์นั่นเองค่ะ ในประเพณีสงกรานต์นะคะ เราจะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ 2นะคะจะเป็นการสาดน้ำนะคะ 3นะคะจะเป็นการก่อเจดีย์ทรายนั่นเองค่ะสำหรับหน่วยฤดูร้อนนี้นะคะ ครูจ๋าขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ